ไปแล้วครับอาจารย์พยะ โอ
ว่าอยู่
้ เล่น สั่งเห็ดหางกับสั่งลองหูไปได้เนี่ยพะ
บ่แล้วบ่
ลองอีกนะ
ก็มันละ บ่ขึ้นยังไม่แอว
จริง
คือว่าเราทำอันนั้นทำบางอย่าง บางไม่ บางไม่ด้วย
ลองมือนะครับเนาะ ใหญ่มันหักค่าเด้อพะ เอาไปเอามา <laughs> พูดดันทางมองไฟ เฮ็ดบังไฟหัก หักแล้ว เข้าหัวเลย
โอ้ย แม่ มึง
รอน
เป็นตะขึ้นบ่อาจารย์หลองจะว่ามึงคนเห็ดบังไฟเนี่ย
ออกห่างเอ้ย
เป็นตะคือบ่เจ้าว่า
บ่
บ่คือติ บานี้กำลังสิเอาลวดมันหางเด้อเอาลวดมันหางอยู่นี่เอามีดฟันสิหักง่ายบ่ล่ะไฟแอะ อันนี้เป็นผู้ ล้างมือล้างบังไฟนะครับ <laughs> ขึ้นไกลแท้บังไฟมือนี่ครับท่านผู้ชม
จับเลย5 นาที
ตรงนี้เป็นเห็ดหมองแนวจูดแล้วครับตอนนี้ใส่หมอแบต นะครับหมอแบตรถมอไซค์ ต่อ เพราะว่าป้องกันอันตรายนะครับเนาะ เชี่ยคือสันได้ห้อง สิเลียนหนีทัดบ่ มึงมาจอบมึงนะครับนี่ทั้งนี้เอ้า เอาคือบ่ติดไฟอะ ไฟอะเดี๋ยวพ่อ ไฟติดเดี๋ยวผมเท่ากัน ออกมากันไฟใหม่ไฟใหม่แจ็คเห็นปะ เป็นไหนคือเป็นอย่างนั้น
ว่าอยู่
คือว่าขึ้นแท้
ขึ้นแล้วนั่น
ใส่ ไฟใหม่ท่านผู้ชมมันใหม่มันใหม่ก้อนมองเขา มานี่เรียนเป็นใส่ชนวนเหรอครับท่านผู้ชม จะติดชนวนแล้ว นะครับเนาะบ่ใส่ อัน แบตเตอรี่ที่เก่าแล้วนะครับเนาะเพราะว่า มันจุดว่าติดว่าหันมันใหม่ทั้งนอกนะครับท่านผู้ชมหลายพร้อมบ่ พร้อมครับ <laughs> เอา เริ่มแล้วครับ เอาไปแล้วครับ โอ้ คือเป็นทันพะแยะ โอ้ โอ้ย โอ้ ไม่ โอ้ย คือเพลงฉัน โอ้ใหม่หมดเลยครับท่านผู้ชม หางน่าจะขาดมันบ่มีอันฉนวนกันความร้อนครับท่านผู้ชมว่าแล้วว่าสร้างบั้งไฟบ้าน โอ้ย
บ่ได้
มันเป็นน้ำสร้างบั้งไฟเหรอครับว่า
ตัวเด้อ บ่แม่นบ่ได้
โอ้ยคุณ ในสภาพหางบ่ได้ขาดเนาะ แต่ว่า
เลยมา
สงสัยมันติดตั้งบั้งไฟจากอันยัดที่ดินข้าวโพดบั้งไฟเลยออกตัวบ่ได้ แม่นคัก ผ่านบ่บั้งไฟเจ้ามาเนี่ย คือ บั้งที่สองนะครับท่านผู้ชมบั้งแรกเป็นบั้งทดสอบสู่ค่าหันนะ คอยว่ามันปักบั้งไฟลงจำข้าวโพดแล้วคอยว่า <laughs> บั้งไฟบืนบ่ออก
โอ้หรอก
เดี๋ยวบั้งนี้นะครับเนาะ ท่านผู้ชมบั้งนี้เป็นบั้งใหญ่น้องโชว์กันนะครับใหญ่บ่บั้งนี้โชว์หันมาโชว์นะเอาศอกใส่ในเงาบ่เงาซ้ำศอกเอาคุณนะครับเนาะ โอ้เงานะครับเนาะเดี๋ยวเสียนบั้งไฟเพิ่นเดียวขึ้นห้านแล้วครับสวัสดีครับบั้งไฟล้านครับ ขึ้นห้านแล้ว ผู้เตรียมตัวมึงทางแลนไว้เด้อ เพราะอันมันสิล่มดิครับต้องเอาตั้งให้มันนั่นนะ แล้ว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  เรียกเขาปะ ฮะ โอ้
ตายว่าปะเนี่ยเยี่ยม
ใส่เยี่ยมบ่เฮ้ยเยี่ยมบ่
ตายว่าปะเนี่ย โอ้ เก่งว่าปะเนี่ย
ของแท้บ่มาดิ
โอ้ พ่อแล้วปะเนี่ย
สูบไปแล้วครับท่านพ่อแย่ โอ
ว่าอยู่
้ แล้วแล้ว แล้ว